เป็นเหตุการณ์ที่ประทับใจมากที่เราเดินทางมาเจอปรากฏการณ์ครั้งแรก หลังจากที่ เดินทางมาลาวนี่ก็หลายสิบปีนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เรามีโอกาสเดินเจอสายหมอกหนาทึบอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ขับรถฝ่าสายหมอกเป็นระยะทางที่ยาวมากเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ กิโล แม้แต่ตาดฟานเองก็ยังคงมีสายหมอกอยู่ ขอบคุณนะครับกับทีมงานที่พามาชมที่ตรงนี้ครับกับเมืองสายหมอกที่ขอบคุณ
ครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่อากาศดีมากครับ เป็นบรรยากาศที่เหมาะสมในการที่จะได้มาพักผ่อนเพื่อให้สบายสบายใจสบายกาย วันนี้ เมฆหมอกและอากาศเย็นสบายเหมาะสมในการพักผ่อนมากๆครับที่ลาวใต้
หมออยู่ในอันนี้เลยเบิ่งแอม หมอ
ลองไทยบ่ ลองไทยบ่
ไปขาไปขี่ซิปไล่ช่วงนี้คือพวกเป็นตะยันนี่นะมันแนบบนข้างล่างอะนะ
เออ เอาแนวเห็น
ค้นหา
หนึ่ง เตรียมตัวสามสอง โอเค ได้
เป็นได้ว่าเราพ่อใหญ่
ครับตอนนี้การไลฟ์สดครั้งที่สองผ่าน แพลตฟอร์ม TikTok TikTok Live ผ่านช่อง We Channel นะครับ อันนี้มาอยู่ที่น้ำตกตาดฟาน หน้าฝนนี่จะเป็นหน้าที่มีความสวย คนละแบบ กับฤดูอื่นว่างั้นเถอะ เพราะว่าฤดูฝนนี่ น้ำตกนี่ น้ำตกที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ กับที่ยืนอยู่ตรงฝั่งรีสอร์ทฝั่งอีกด้านหนึ่ง เขาก็จะมีลวดสลิง โหนสลิงข้ามไป น้ำตก ที่ตกลงมาเนี่ยไอน้ำจะพุ่งขึ้นมาสูงเลยครับ คุ้งกระจายเลยแหละครับ จะพัดเข้ามาทาง ทางฝั่งที่ผมยืนอยู่นี่เป็นระลอกระลอก ดูแล้วสวยงามมากครับ ดูสวยงามมาก ซึ่งจะมาดูเสน่ห์ของมันเสน่ห์ของธรรมชาติน้ำตกก็จะมาดูได้ในช่วงนี้แหละครับ ดูบรรยากาศนะครับ
ต้องหาน้ำยังไงยังไง มาไต่เนาะ
พอดีแถบนี้เขามีอินเทอร์เน็ต ก็เลยได้ ใช้อินเทอร์เน็ตจาก สถานที่ ตรงรีสอร์ทนี่นะครับตาดฟานรีสอร์ทเนี่ย ได้เจออะไรที่สวยงามๆก็เล่าสู่กันฟังครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นตรงที่เขา โหนสลิง โหนสลิงไปฝั่งตรงข้าม ก่อนโหนสลิงนี่เขาต้องมีการฝึกก่อนนะครับ มีการฝึกก่อนพอฝึกแล้วก็ จะให้โหนข้ามแต่ก็ไม่น่ากลัวหรอกครับ ดูข้างล่างครับ ละอองน้ำนี่คุ้งเลย คุ้งกระจายเลย สวยงามมาก ตรงนี้ก็โหนสลิงครับ ถ้าข้ามไปนี่ประมาณพันถึงพันห้า เขาบอกมีเขามีบริการหลายๆรูปแบบ อ่าอันนี้บริการให้คนถ่ายภาพไปด้วย ไปแล้วครับแต่มองไม่ค่อยเห็นหรอก พอไปกลางๆแล้วมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าหมอกควันในช่วงนี้เยอะต้องโหนดีที่สุดก็ช่วงหน้าหนาวแล้วครับ โอ้เห็นแล้ว เห็นน้ำตกแล้วครับ ดูเวลาตกลงไป น้ำตกลงไป พอตกเสร็จไอ้น้ำก็จะฟุ้งกระจายเลยขึ้นมาเลยเป็นไอเป็นหมอกขึ้นมา แล้วพอสะสมมากๆมันก็จะลอยขึ้นมา ลอยแล้ว ลอยแล้วก็พัด ไปบริเวณ ครับดูบรรยากาศพอดีมีโอกาสมา เจอของสวยๆงามๆก็ สื่อสารสู่กัน สู่กันดูสู่กันฟังนะครับ ไป กลับเนาะ โอเค